และถ้าสมมติใครได้ย้อนไปดูนะครับในโพสต์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมไปที่ช็อป Sony มานะครับผมก็จะมีโพสต์รีวิวแบบเป็นแบบรีวิวคร่าวๆก็คือตัว Sony h เก้า นะครับคือแบบชอบมากเสียงคือแบบโคตรตะลัดดีนะครับ h สาม เนี่ยเป็นหูฟังเรียกว่า gaming เริ่มต้น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับนี่คือ gaming เริ่มต้นจากทาง Sony ซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมีตังค์นะเพิ่มอีกนิดคำนี้มีอยู่จริง h เจ็ด กระโดดมา h เก้า และคุณจะรู้เลยว่า Noise Cancelling ของ Sony เนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน Sony ทำหูฟัง gaming แล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว INZONE นะครับหลังจากที่ Sony เนี่ยเป็นเจ้าตลาดของการทำพวกหูฟังทำกล้องทำ PlayStation อะไรต่างๆมาใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูเนี่ย line product ของเขาแทบจะไม่มีตัวที่เป็น gaming เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรกๆเลยที่เขาทำ gaming ออกมานะครับและถ้าสมมติใครได้ย้อนไปดูนะครับในโพสต์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมไปที่ช็อป Sony มานะครับผมก็จะมีโพสต์รีวิวแบบเป็นแบบรีวิวคร่าวๆก็คือตัว Sony h เก้า นะครับคือแบบชอบมากเสียงคือแบบโคตรตะลัดดีนะครับอันนี้ผมพูดเลยว่าเสียงมันดีโคตรๆดีจนที่แบบว่าในที่สุดผมก็ได้มาเรียบร้อยครบทั้งสามตัวเพื่อเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับที่ทาง Sony เขาเปิดตัวออกมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัว inzone h สาม inzone h เจ็ด และก็ inzone h เก้า นะครับซึ่งแต่ละตัวราคาไม่เท่ากันคุณสมบัติแตกต่างกันตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัว h เจ็ด เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็ในส่วนของตัว h เก้า นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่แบบ สี่พัน ยันหมื่นกันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วมันต่างกันอย่างไรกันบ้างนะครับบอกก่อน h สาม เนี่ยเป็นหูฟังเรียกว่า gaming เริ่มต้น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับนี่คือ gaming เริ่มต้นจากทาง Sony เป็นหูฟังที่มีสายไม่ใช่หูฟังไร้สายนะครับมีไมโครโฟนมาให้มีซอฟต์แวร์มาให้นะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่อ พี ซี PlayStation ห้า อ่ะอันนี้เขามีเขียนมาให้เลยเนาะก็เป็นในตัวของ h สาม นะครับต่อมา h เจ็ด ครับตัวนี้เป็นหูฟังที่เรียกว่าเริ่มมีความเทพขึ้นมาอีกนะครับ h เจ็ด ตัวนี้จะเป็นหูฟังแบบไร้สายนะครับผมซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาใช้งานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับรองรับสัญญาณ wireless แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็รองรับสัญญาณบลูทูธซึ่งตัวนี้ผ่านการรับรองของทาง Discord Certified ด้วยจริงๆมันก็รองรับ Discord Certified ทั้งสามตัวนะครับไมโครโฟนถือว่าโอเคเลยแล้วก็หูฟังตัวนี้เขาก็ยังคงมีซอฟต์แวร์เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นหูฟังที่เรียกว่าได้เสียงที่ดีกว่าในส่วนของตัว h สาม นะครับแล้วก็ราคาก็จะอยู่สูงกว่าอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ตัวที่ผมไปลองมาที่ช็อปนะครับแล้วผมรู้สึกอึ้งมากแล้วผมพูดได้ตามตรงว่าถ้าแถวบ้านคุณมีช็อป Sony นะครับแล้วถ้าไม่อยากเสียเงินนะครับผมแนะนำว่าอย่าหยิบ h เก้า มาลองฟังเด็ดขาดอันนี้ผมพูดจริงๆผมพูดแบบพูดจากใจเลยพูดไปเนี่ย ขนลุก เห็นขนไหมครับ ขนลุกกันเลยทีเดียวคือ เป็นหูฟังที่แบบ ตอนนั้นผมไปต่อเล่นเกมโทรศัพท์มือถือธรรมดา เสียงสุดยอดมาก แล้วผมลองให้เพื่อนผมลองฟังดูอะคือแบบขนลุกเกรียว มันเป็นหูฟัง gaming ที่มีระบบ เอ เอ็น ซี Noise Cancelling ตัดเสียงรอบข้าง ปรับ Ambient แล้วพอใส่หูฟังตัวเนี้ยมันเป็นหูฟังที่แบบหูฟังครอบหูอะปกติเสียงมันก็จะแบบไม่ได้มีมิติเหมือนกับ in-ear อะไรขนาดนั้น แต่ตัวนี้ครับ ผมพูดได้เลย นี่คือที่สุดของหูฟัง gaming ที่ผมเคยลองมา ก็เรียกได้ว่ามันเป็นหูฟังที่มีในเรื่องของระบบตัดเสียงมาให้ด้วย ใครที่แบบว่าที่บ้านคุณแม่ชอบบ่น ลูกเลิกเล่นได้แล้ว เราไม่อยากได้ยินเสียงแม่อีกต่อไป ใส่ตัวนี้รับรองกิฟครับ ผมบอกได้เลย ซึ่งตัวนี้เป็นแบบระบบ wireless เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่จะใช้งานได้ สามสิบสอง ชั่วโมง ตัวนี้ สี่สิบ ตัวนี้แค่ สามสิบสอง เนื่องจากว่ามันกินไฟเยอะกว่า เพราะมันมีในเรื่องของตัว noise cancelling ambience ที่สามารถตัดอะไรต่างๆได้นะครับ รองรับ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็รองรับการต่อบลูทูธเช่นเดียวกันนะครับ มีซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรเหมือนกันหมดเลย ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องทั้ง สาม ตัวนี้กันเลยครับ ไป แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือหูฟังที่เป็นตัว เอช เจ็ด เอช สาม แล้วก็ เอช เก้า นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัว เอช สาม กันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าหูฟัง เอช สาม ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวไมโครโฟนเนี่ยจะเห็นแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เลยกับตัวสายไฟนะครับ เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเป็นไมโครโฟนสีขาว แต่รุ่นน้องเนี่ยจะเป็นไมโครโฟนสีดำเราจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับซึ่งในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตัวนี้มันจะเป็นการเปิดระบบไมโครโฟนแล้วก็ mute ไมค์ด้วยนะครับ เราจะได้ยินเสียงดังกิ๊ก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 นะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ครับมีที่ปรับ volume นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้โดยการหมุน scroll ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ Sony อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยถ้าเราดูผ่านๆตานะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันหมดเลย เห็นไหมแล้วก็สามารถบิดงอได้ วัสดุดูดีนะครับ และทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าโห มันเล็กมากเลยพี่ แล้วผมจะใส่หูยังไงนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ออกมาดีครับ ด้านข้างตัวนี้ดูเหมือนจะปรับระดับไม่ได้ แต่สามารถดึงปรับออกมาได้นะครับ เก็บดูสวยงามมากๆนะครับ อันนี้คือแบบทำออกมาดี แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ จะเป็นตัวฟองน้ำผ้ากำมะหยี่นะครับ จะเป็นผ้าแบบผ้ากำมะหยี่เรียบๆนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนฝั่งนี้ครับ ถ้าเรามองเข้าไปด้านในเนี่ย ก็จะเห็นตัวดอกลำโพงที่เรียกว่ามีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ตัวสายตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีเป็นสายที่เรียกว่าเส้นเล็กมาก อันนี้บางมากนะครับ คือแบบเล็กและบาง อันนี้ผมต้องบอกก่อน มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่หนัก มันไม่เกะกะนะครับ เส้นมันดูเล็กๆเพียวๆ แต่ข้อเสียเนี่ยอนาคตผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอสายมันบางมากๆ ตัวเนี้ยมันจะเกิดอาการสายขาดในหักในหรือเปล่าในส่วนของโซนตรงนี้นะครับ ก็อันเนี้ยต้องลองดูว่ามันมีจะมีปัญหาระยะยาวหรือเปล่านะครับ แต่ตัวเนี้ยก็มีการรับประกันอยู่นะครับ อันนี้ผมตอบให้ไม่ได้จริงๆ อยู่กับการใช้งานเนาะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ครับ แจ็คนะครับเขาจะมาเป็นแบบแจ็คสามขีดนะครับก็สามารถเสียบสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับก็สามารถเสียบกับโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆไม่ต้องแปลงนะครับหรือว่าเสียบพวกด้านหน้าเคสคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถเสียบได้นะครับที่มันเป็นรูแบบ combo เสียบในโน้ตบุ๊กเสียบอะไรต่างๆเสียบได้เลยในส่วนตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรามาลองดูในส่วนที่เป็นรุ่นพี่กันบ้างตัวนี้ เอช เก้า กับ เอช เจ็ด เหมือนกันต่างกันแค่จุดเดียวเดี๋ยวผมจะพาดู เอช เก้า นะครับ เอช เก้า ไมโครโฟนเป็นสีขาวเปิดออกมาเนี่ยเป็นการ mute ไมค์เหมือนกันนะครับเปิดเปิดไมค์ mute ไมค์เหมือนกันหมดเลยด้านข้างมีการสกรีน Sony นะครับตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับจะมีความแตกต่างกันและในส่วนขาตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ear cup ตัวนี้นะครับตรงนี้จะเป็นหนังนะครับจะไม่ใช่ผ้าแล้วนะครับตัว เอช สาม จะเป็นผ้าตัว เอช เจ็ด จะเป็นผ้าแต่ว่า เอช เก้า จะเป็นหนังนะครับตรงนี้มันให้ character เสียงที่เรียกว่าแตกต่างกันอย่างที่ผมเคยบอกแค่เปลี่ยนวัสดุตรงนี้ character เสียงก็เปลี่ยนนะครับและในส่วนของตัวดอกลำโพงตัวนี้นะถ้าสมมติเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยแล้วลองมองดูกับตัว เอช สาม เนี่ยดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับผมคิดว่าก็คงไม่ได้ใช้ตัวเดียวกันอยู่แล้วแหละนะครับเนื่องจากตัวนี้มีระบบตัดเสียงด้วยนะครับหลากหลายอย่างมากอ่ะเรามาดูด้านข้างกันก่อนตัวนี้มีการปรับโหมดได้นะครับเน้นฟังเสียงเกมเน้นฟังเสียงแชทสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้มีปุ่มสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธปุ่มเปิดปิดนะครับสำหรับในส่วนของตัวหูฟังตัวนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีรูชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับและปุ่มตัวนี้ครับเป็นปุ่ม Noise Cancelling หรือว่าตัว Ambient นะครับซึ่งปุ่มตัวนี้ในส่วนของตัว เอช เจ็ด จะไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับที่มันจะเป็นตัวปุ่มปรับ volume นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับและอีกหนึ่งจุดสุดท้ายที่จะแตกต่างกับ เอช เจ็ด ก็คือเราจะเห็นว่ามันมีรูตรงนี้ตัวนี้จะเป็นรูที่เหมือนกับไมโครโฟนที่เอาไว้รับเพื่อตัดเสียงนะครับตัว เอช เจ็ด จะไม่มีรูตัวนี้นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมีตังค์นะเพิ่มอีกนิดคำนี้มีอยู่จริง เอช เจ็ด กระโดดมา เอช เก้า แล้วคุณจะรู้เลยว่า Noise Cancelling ของ Sony เนี่ยสุดยอดขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเสียบใช้งานลองเล่นเกมกันดูดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายบรรยายเรื่องของเสียงให้เพื่อนๆฟังดูว่า เอช สาม เอช เจ็ด เอช เก้า เหมาะสำหรับใครกันบ้างไปชมกันครับ อ่ะผมขอพูดเลยละกันนะครับจากที่ได้ลองใช้งานมาอันนี้ผมลอง test ตัว เอช สาม กับ เอช เจ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหูฟังที่ผิดหวัง <laughs> อ้าวตอนต้นคลิปพี่บอกแม่งดีไม่ใช่เหรอใช้คำพูดอย่างนี้ผิดหวังในเรื่องของการฟังเพลงนะครับคือรอบแรกที่ผมหยิบตัว เอช สาม มาเนี่ยเสียบฟังเพลงนะครับมิติเสียงแบนมากเสียงคือแบบไม่ค่อยโอเคไม่ happy เลยนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเกิดจาก sound card หรือเปล่าก็เลยลองมาเสียบกับ sound card เอ อี เก้า นะครับ เอ อี ไนน์ เปิด bass boost ก็แล้วปรับ Equalizer ก็แล้วมิติเสียงค่อนข้างแบนนะครับแต่พอผมได้ลองเข้ามาเกม Point Blank เกมเซียนของผมที่ผมเล่นบ่อยใช่ไหมลองฟังเสียงเท้าลองฟังเสียงการเดินอะไรต่างๆเฮ้ย นี่มันคือจุดประสงค์ของหูฟังตัวนี้ ซื้อไว้เพื่อเล่นเกม ผมใช้คำพูดนี้เลย หลังจากที่ผมหา character หูฟังจนเจอเนาะเป็นหูฟังที่เอาไว้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะโดยอย่างยิ่งเกมแนว เอฟ พี เอส เสียงเท้าเสียงปืน แยกชัดเจนมากๆ แต่ไม่เหมาะสำหรับเป็นหูฟังที่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงครับ อันนี้คือต้องบอกเลยว่าการจูนเสียงมาดูหนังฟังเพลง คือถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงด้วย เป็นคนที่ชอบเล่นเกมด้วย อาจจะต้องมี สอง หูฟัง หูฟังตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นเกมจริงๆ แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งตัว เอช เก้า นะครับที่จะแตกต่างออกไปคือ เอช เก้า เนี่ยการฟังเพลงถือว่าดีขึ้นมากว่าตัว เอช สาม และ เอช เจ็ด อย่างมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะตัว ear cup ตัวนี้ที่มันเป็นหนังทำให้มิติเสียงเปลี่ยนไป แต่ก็เรื่องของเบสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาแบบตึบๆขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังคงจูนเป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมอยู่ ดังนั้นผมพูดได้เลยว่าหูฟังตัว INZONE ของ Sony เกิดมาเพื่อเล่นเกมครับ และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ตอนที่ผมได้ลอง test ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ให้ถ่ายหน้าเรา ให้ถ่ายใบหูซ้าย ให้ถ่ายใบหูขวา เพื่อเป็นการปรับแต่งมิติเสียงของหูฟังให้มันจูน ตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าสมมติใครที่ซื้อมาควรจะต้องทำเพื่อ calibrate ให้เข้ากับใบหน้าใบหูของเรา และมิติเสียงมันจะดีขึ้นอีก และในเรื่องของการปรับแต่งซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะมีปรับพวก Equalizer เอ่ยในเรื่องของระดับเสียงไมโครโฟนเอ่ยแล้วก็สุดท้ายนะครับที่จะแตกต่างก็คือจะเป็นตัว เอช เก้า เอช เก้า เนี่ยจะเปิดในเรื่องของตัว Ambient ได้นะครับ จะปรับในเรื่องของ Noise Cancelling ได้ อันนี้สามารถ setting ได้นะครับ ต่อมาจะมีอีกหนึ่งส่วนเรื่องของไมโครโฟน เสียงเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองอัดให้ฟังและตัดสินกันเอาเองครับ ทดสอบไมโครโฟนของตัว inzone h3 นะครับ อันนี้เป็นไมโครโฟนตัวถูกสุด แต่ผมพูดได้เลยว่าเสียงฟังชัดรู้เรื่องผ่านตัว Certify ของทาง Discord ด้วยนะครับ เสียงประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองฟังอีกหนึ่งตัวที่เป็น เอช เก้า ผมจะลองแค่ เอช เก้า เอช เจ็ด ไม่ลอง เพราะเสียงไมโครโฟนเหมือนกันครับอ่ะ อันนี้ครับจะเป็นเสียงไมโครโฟนของตัว เอช เก้า นะครับ ซึ่ง เอช เก้า กับ เอช เจ็ด เนี่ยเสียงไมโครโฟนเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็เสียงฟังรู้เรื่องนะครับ เสียงฟังรู้เรื่องไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงไมโครโฟนของเจ้า Sony INZONE เพื่อนๆตัดสินกันเอาเองเลยนะครับ ความเห็นผมขอสรุปส่งท้ายเลย หูฟัง Sony ตัว INZONE ที่เป็น gaming คือหูฟังที่ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ ใช้คำพูดว่าเล่นเกมโดยเฉพาะ ไม่ได้เป็นหูฟังที่เน้นฟังเพลงก็ได้เล่นเกมก็ดี เกิดมาเพื่อเล่นเกม เกิดมาเพื่อฟังเสียงเท้า เกิดมาเพื่อลองยิง ลองฟังเสียงยิงอะไรเงี้ยแบบเกิดมาเพื่ออย่างนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกัน ใครที่แบบว่าไม่มั่นใจอยากจะลองฟังก่อน หน้าช็อป Sony มีให้ลองไปลองฟังดู แต่ผมพูดได้เลย ถ้าคุณเป็น Serious Gaming ถ้าคุณเป็นพวก e-sport ที่ต้องการฟังเสียงเท้าเคลียร์ๆ INZONE น่าจะคือคำตอบนะครับ งบถึง เอช เก้า สุดยอด สุดยอดจริงๆสำหรับ เอช เก้า ไปละสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ